ครับพี่น้องชาวงัว วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ มาถ่ายคลิปให้ดูนะครับผม บรรยากาศฝนตกพายุเข้านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ไม่ได้ไปปล่อยกลางทุ่งนานะครับ พายุเข้าน้ำเต็มกลางทุ่งนาเลยครับ เราไปดูน้ำในทุ่งนากันนะครับ นะครับ น้ำเต็มทุ่งนาเลยครับ เละมากครับ ปล่อยออกไปไม่ได้ครับ พายุเข้าเมื่อคืนนะครับ ตกหนักมากนะครับ งัวตัวนั้นก็มัดอยู่ข้างนอกนะครับ ไม่ได้มัดอยู่ในนานะครับ ไม่มีน้ำนะครับ ไม่แฉะครับ ก็อีพารวยนะครับ มัดอยู่ในพื้นที่ตัวเองครับ พวกเด็กๆครับ เดี๋ยวผมพาไปถ่ายดูใกล้ๆนะครับ ไปดูพวกตัวเล็กๆนะครับ นะครับ พวกเด็กๆนะครับ ขี้ดื้อนะครับ โชค ถุงเงิน โตแล้วนะครับ 7 เดือนกับ 5 เดือนนะครับ สีดำ 7 เดือนนะครับ ตัวผู้กับตัวเมีย นี่ครับ อีมั่งมีนะครับ มันจะผอมหน่อยนะครับ ยังไม่ฟื้นเลยครับ ลูกรีดนมเยอะครับ ผอมมาก เอา มาดูไอ้พวกเด็กๆดีกว่าครับ พากันดื้อนะครับ มานี่เร็ว เล่นกันนะครับ พวกเด็กๆ เร็ว นี่เร็ว กินกล้วยเร็ว เร็ว เร็ว มันคุ้นมือนะครับ ไม่กลัวคนนะครับ ครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศช่วงพายุเข้าให้ดูนะครับ ไม่ได้ไปปล่อยไหนนะครับ ฝนตกครับ อยู่ในคอกของตัวเองไปก่อนนะครับ ไปไม่ได้ มันแฉะนะครับข้างนอกครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม โอ้ย ขี้ดื้อ ขอบคุณครับ